เราใช้เวลาในการปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ถึง 1 วันนะครับ ก็สามารถปฏิบัติภารกิจสำเร็จได้ เราใช้ระยะทางในการเดินทางทั้งสิ้น 8,400 นอติคอนไมล์หรือ 14,000 กิโล ปฏิบัติภารกิจ 22 ชั่วโมงรวดไม่ได้หยุดเลยนะครับ กองทัพอากาศนะครับมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่การปฏิบัติภารกิจ การบินนำส่งสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เดินทางไปจนถึง ประเทศตุรกีเพื่อมอบให้กับประชาชนที่ประสบภัยพิบัติในครั้งนี้นะครับ พร้อมกันนั้นก็ได้ พาคนไทย จำนวน 36 ชีวิต นะครับ เดินทางกลับพร้อมกับร่างของผู้เสียชีวิตจำนวน1ท่านนะครับ ลูกเรือในส่วนของเจ้าที่แพทย์พยาบาล ในส่วนของเจ้าที่รักษาความปลอดภัย แล้วก็ส่วนฝ่ายบริการนั้นไม่ได้พักเลยครับทำงานกันอย่างเต็มที่ แล้วก็บินเดินทางอย่างเต็มที่ นั่นแสดงถือว่ากองทัพอากาศมีความพร้อมที่จะใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในการช่วยเหลือประชาชนในทุกที่ทั่วโลกครับ
พวกเราเดินทางเมื่อวานนี้ตอน 5:20 นะครับ แล้วก็ ทำการบินไปอากาศที่โน่นอุณหภูมิประมาณ -5 องศานะครับ สภาพสนามบินปัจจุบันเนี่ยถ้าจะมองไปรอบๆก็คือจะมีหิมะ นะครับตกอยู่บนพื้นผิวของลานจอดนะครับ แล้วก็บนรันเวย์นะครับ จะเห็นว่าเป็นเกล็ดหิมะนะครับ ก็จะมีความลื่นอยู่พอสมควรนะครับ เราเดินทางถึงก่อนเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ก็คือไปถึงตอนประมาณ 5:30 นะครับ เมื่อมาถึงเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าเราได้รับการเตรียมการอย่างดีมากนะครับ ทางการ ตุรกีเนี่ยได้มีอุปกรณ์ support ต่างๆ มารอไว้พร้อมนะครับ จากนั้นเราก็ได้ทำการ นำสิ่งของพระราชทานนะครับ ออกจากใต้ท้องเครื่องใช้เวลาไม่นานนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เรานำสิ่งของบรรทุกพระราชทานลงมาจากอากาศยานก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ ที่จะขน สิ่งของพระราชทานนะครับ ลงมาจากตู้คอนเทนเนอร์อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับเมื่อมาถึงท่านเอกอัครราชทูตณกรุงอังการานะครับ ได้มาต้อนรับนะครับ ที่บันไดเครื่องบิน พร้อมทั้งมีผู้แทนจากรัฐบาลของประเทศตุรกีนะครับ ได้มาต้อนรับนะครับ แล้วก็ได้กล่าวขอบคุณนะครับ ในพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ในการที่พระราชทาน สิ่งของบรรเทาทุกข์มาในครั้งนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพวกเราก็ไปรับคนไทยนะครับ ซึ่งทางสถานทูต ไทยที่อยู่ที่โน่นเนี่ยก็ได้เตรียมการเป็นอย่างดีนะครับ เราไปรับที่อาคาร terminal เนื่องจากเครื่องของเราต้องจอดอยู่ที่ลานจอดข้างนอก แล้วก็ เมื่อรับเรียบร้อย เราก็สามารถวิ่งขึ้นได้ตรงเวลานะครับ แต่เนื่องจากว่าก่อนวิ่งขึ้นมีหิมะตกนะครับ อุณหภูมิติดลบทำให้เราต้องมีขั้นตอนในเรื่องของการกำจัดน้ำแข็งบริเวณที่ปีกและลำตัว ก็ทำให้วิ่งขึ้นได้ ประมาณ 9:20 น.นะครับของเวลาท้องถิ่น ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ จากการประสานงานที่ทุกหน่วยของรัฐบาลให้ความร่วมมือนะครับ ที่กองทัพอากาศประสานไปนะครับ แล้วก็ตลอดจนนักบินลูกเรือนะครับ ทีมงานผู้เกี่ยวข้องทุกส่วนของกองทัพอากาศ ผู้บัญชาการทหารอากาศและผู้บังคับบัญชาได้ให้การสนับสนุนภารกิจนี้เป็นอย่างดีครับทำให้ เราปฏิบัติหน้าที่ได้ด้วยความลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ทุกคนมีความภาคภูมิใจ มีผู้ป่วยบนเครื่องนะครับ ซึ่งโรงพยาบาลภูมิพลก็จะรับผู้ป่วยไปดูแลต่อนะครับ เนื่องจากมีอาการขาชาทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ มีร่างผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งร่างนะครับ ซึ่งสภากาชาดไทยก็นำส่งร่างประกอบพิธีต่อไปนะครับ ทุกคนที่ผม ได้พูดคุยบนเครื่องนะครับ คนไทยมีความภาคภูมิใจและก็มั่นใจใน ความมีน้ำใจของพี่น้องคนไทยนะครับ แล้วก็ ความมีน้ำใจของกองทัพนะครับ ทั้งกลาโหมและก็ทุกเหล่าทัพรวมถึงกองทัพอากาศด้วยนะครับ
คนไทยด้วยกันในภาวะที่วิกฤตขนาดนี้ มันมีอีกหนึ่งพลัง ที่เข้ามา support ความรู้สึกเราว่า เออนะ ไม่โดดเดี่ยวค่ะ น่าจะเป็นเที่ยวบินนี้นะพี่ที่จะมารับเรา เห็นแล้วยกมือไหว้ค่ะ ก็แบบถึงในหลวงถึง รัฐไทยถึงประชาชนไทยทุกอย่างที่ในที่สุดก็คือเราได้ใช้สิ่งที่เป็นความเป็นไทยในวันนี้ที่แบบ นี่คือไทยแลนด์ นี่คือไทยแลนด์เห็นแค่ชุดก็ดีใจเห็นเครื่องหมายเครื่องบิน ก็โอ้ดีใจมาก นี่ไงไทยแลนด์ของฉันมาแล้วนะคะไทยแลนด์ของเรามาแล้ว แล้วก็เป็นการมาอย่างสวยงาม smart มากอะไรเงี้ย ก็จะบอกลูกค่ะว่าไทยแลนด์ smart มากอะไรเงี้ย
และผมต้องขอขอบคุณนักบิน ลูกเรือ เจ้าที่แพทย์พยาบาล ตลอดจนเจ้าที่รักษาความปลอดภัยและฝ่ายบริการทุกคนจำนวนทั้งสิ้น 47 ชีวิตนะครับ ที่เดินทางไปครั้งนี้ทำให้การปฏิบัติภารกิจครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ก็ขอยืนยันอีกครั้งว่ากองทัพอากาศพร้อมเสมอ ที่จะใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนในทุกที่ทั่วโลก ถ้า มีความต้องการเมื่อใดกองทัพอากาศบอกแล้วไปทันทีครับ